ตามน้องเทรดไปเรียนรู้พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าว่ามีอะไรไปดูกันเลยค่ะ ส่วนแรกน้องเทรดไปเรียนรู้เกี่ยวกับ โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกังหันน้ำชัยพัฒนานะคะ แล้วก็เรียนรู้ กิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเด็กซึ่งมีตารางนะคะ แล้วก็การเรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์ แล้วก็การเรียนรู้กับวิถีชีวิตของชาวซีกโลกเหนือนะคะ แล้วก็แถบทะเลทรายนะคะ แล้วก็รวมถึงสัตว์ต่างๆที่กำเนิดแถบซีกโลกเหนือ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมีนะคะ หรือไม่ก็นกเพนกวินนะคะ รวมถึงวิถีชีวิตนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วสัตว์สำคัญมีอะไรบ้างนะคะ เป็นโมเดลนะคะ จากนั้นเราก็ไปดูภาพยนตร์การกำเนิดเอกภพนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เรานำมานะคะ มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะ น้องเทศไปแล้วนะคะ วันนี้เหนื่อยมาก บ๊ายบายค่ะ